ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ กระบะ Nissan Frontier 3.0 คันนี้เป็นปี 2004 ครับ เกียร์ธรรมดา เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็น ภายในไม่โทรมดูจากรูประเบาะคนขับมีขาดนะครับ แชสซีไม่ผุภาษีขาดไม่เกิน 3 ปี ทะเบียนพร้อมโอน ข้อมูลและรูปภาพเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับ รถอยู่ประเวศกรุงเทพมหานคร สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว